สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 โดยช่อง 3 HD ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12นาฬิกา15 นาทีไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ สำหรับเสาร์นี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณพัชนินมีจันทร์หรือว่าเสี่ยชายสุโขทัยนั่นเองนะครับ เป็นผู้ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 ภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน หรือภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญ เจอกับเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อย ที่พิกัด 102 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 โชคดีแม็กจันดี เจอกับเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วน ที่พิกัด 116 ปอนด์ คู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ แซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง เจอกับเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยหรือว่าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์เดิมนั่นเอง เจอกันที่พิกัด 104 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทย หรือว่าสุดสาครปอเพชรไข่แก้วเดิมนั่นเอง เจอกับยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วที่พิกัด100 ปอนด์เท่ากัน ครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปรุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน นี่ก็เป็นลูกชายของแชมป์โลกเก่าสงครามปอเปาอินครับ เป็นมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวาสูงยาวเข่าดีตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนไกลเพชรน้อยวินอุบลที่ทูปติมีดอนเมือง ชนะคะแนนอัสลีสกเอกวินที่ทูปติมีดอนเมือง ล่าสุดก็แพ้คะแนนมิสเตอร์บีนสบุญมีฤทธิ์ที่ทูปติมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนี่ ไม่มีข้อมูลนะครับ ต้องขออภัยแฟนมวยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นนักมวยเปลี่ยนชื่อมาหรือว่าเป็นนักมวยใหม่ที่ยังไม่มีประวัติการชกนะครับ ขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันชกหลังชั่ง ผมจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทาง Facebook หมอมวยบ้านนอกอีกครั้งหนึ่งครับ ขอข้ามเป็นคู่ที่ 2 เลยครับ โชคดีแม็กจันดี เจอกับเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วน 116 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงโชคดีแม็กจันดีนี่ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวา หัวจิตหัวใจสู้ตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดก็มีชนะน็อกยก 3 ดินเนื้อทอง หมวดพง 191 ที่รายการวันลุมพินี แล้วก็แพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตเวนา ที่รายการวันลุมพินี ล่าสุดแพ้น็อกยก 2 ทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์ที่รายการวันลุมพินีครับ ส่วนน้ำเงินเพชรกฤษณะ ทีมชูทางด่วน นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องครับ เตะขวาต่อยขวาหนักหน่วงรุนแรงเก๋าเกม ร่างกายนี่อยู่ในช่วงขาลงนะครับ ฟอร์มสะดุดสะดุดอยู่เหมือนกันนะครับ 3 ครั้งนี้ก็มีแพ้คะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิตที่เวทีรังสิต แพ้คะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีรังสิต ล่าสุดก็แพ้คะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งที่เวทีมรังสิตครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นทั้งคู่นี่เป็นมวยเก่าเก๋าเกมกระดูกแข็งโป๊กด้วยการชกมานานครับ แดงโชคดีแม็กจันดี นี่รุ่นน้องสภาพร่างกายยังดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนน้ำเงินเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วน รุ่นพี่น่าเสือดีกว่า แต่ว่าร่างกายเป็นรองนะครับ ทั้งคู่นี่ประเภทอาวุธหนักแรง ต้นๆเนี่ยใครพลาดโดนก่อนก็มีสิทธิ์ลงเปพอๆกันนะครับ แต่ไปปลายๆผมมองว่าโชคดีแม็กจันดีจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าครับ เดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะน้ำเงินเพชรกฤษณะได้ ท้ายๆครับ ผมให้แดงโชคดีแม็กจันดีเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ไปต่อกันคู่ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้แซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง เจอกับเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยหรือว่าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นั่นเองนะครับ เจอกันที่ 104 ปอนด์มุมแดงฝีมือเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันตลอดปอใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดมีแพ้คะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่ทูปะเตมีดอนเมือง แพ้คะแนนผาด่านแก้วสำลิดที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดแจ้งเกิดไว้ชนะคะแนนเบอร์ 1สสละชีพที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนี่ก็ฝีมือนอกได้ในดี เตะขวาต่อยขวาเดินเปิดเกมบู๊ดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย เป็นมวยทรงคล้ายๆกันครับ ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่ทูปะเตมีดอนเมือง ชนะนอกยก 2 เพชรน้ำเอกยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดสะดุดแพ้บุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ ทั้งคู่นี่เป็นมวยไฟเตอร์ เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบูดุดันตลอดนะครับ น่าจะดูเดือดแน่นอน ดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายถอยนะครับ แดงแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาหนักหน่วงรุนแรงทุกลูก ได้เปรียบเวทนิดหน่อย แต่ว่าสิ่งแวดล้อมเป็นรอง น้ำเงินเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยทีมงานมวยคนจัดนะครับ บูดุดันอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ทุกอย่างใกล้เคียงกันครับ อายุอานามปากหัวตัวเท่า น่าจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมา หลายตลบนะครับ โอกาสแพ้ชนะก็ 50-50 แต่สำหรับผมมองว่าน้ำเงินเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยจะอาศัยหน้าเสือเบียดเอาชนะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองได้แบบคู่ขี้สูสีครับ ผมให้น้ำเงินเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ต่อกันคู่ที่ 4 เลยครับ สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทย เจอกับยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋ว100 ปอนด์เท่ากันนะครับ แดงสุดสาครนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางเราโต้เราบวก อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยสามครั้งหลังมีแพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครที่เวทีมวยรังสิตแพ้คะแนนปราบไพรีสอสว่างยิมที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่สยามอ้อมน้อยครับ ส่วนน้ำเงินยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วนี่ก็ไฟเตอร์เข่าอาชีพเดินเปิดเกม เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตี บูดุดันตลอดปอใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์ม 3 ครั้งสุดท้ายก็มีแพ้คะแนนพยัคฆ์เหนือพุทธประชาชื่นที่ทูปะเตมีดอนเมือง แล้วก็ชนะคะแนนเสือคิมศูนย์เยาวชนคลองเตยที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดแพ้คะแนนออโต้ยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ทั้งคู่นี่ฟอร์มล่าสุดนี่พอๆกัน แพ้ 2 ชนะ 1 แดงสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยนี่เตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก น้ำเงินยุทธนาศิษย์ครูแป๋วเดินเปิดเกมปล้ำรัดฟัดตีได้สูงได้ลอย ต้นๆผมดูว่าแดงสุดสาครน่าจะออกนำไปก่อนเพราะว่าเก่งวงนอกนะครับ ก็คือรอดักเตะขวา ดักถีบดักแทง ส่วนน้ำเงินยุทธนาก็เป็นมวยเข่า ถ้าจะชนะก็ต้องเดินเปิดเกมแต่ต้นๆ เพื่อให้คู่ชกแผ่วปลายให้ได้ แต่ผมมองว่าแดงสุดสาคร ปอเพชรไข่แก้วนี้จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยชิงทำก่อนแล้วป้องกันเข่าประคองเกมจะเบียดเอาชนะ น้ำเงินยุทธนาศิษย์ครูแป๋วได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงสุดสาครเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับ ก็จบทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยเรียบร้อยนะครับ ถ้ารายการมวยมีการเปลี่ยนแปลงหมอมวยบ้านนอกก็จะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบอีกครั้งหนึ่งทาง Facebook หมอมวยบ้านนอก ในเช้าวันชกหลังชั่งนะครับ ก็ติดตามกันได้ครับ Facebook หมอมวยบ้านนอก ครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอแนะนำสำหรับเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบศึกจ้าวมวยไทยประจำเสาร์นี้ คู่ที่ 1 รอวันชกหลังชั่งนะครับ จะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมทาง Facebook หมอมวยบ้านนอกครับ คู่ที่ 2 ผมให้แดงครับ โชคดีแม็กจันดี เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ สภาพร่างกายดีกว่าครับ คู่ที่ 3 ให้น้ำเงินเพชรเมืองกัน สจ.เปียกอุทัย เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว สิ่งแวดล้อมดีกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับ สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทย เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ อาวุธหนักแรงกว่า ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไป ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอให้ FC ทุกท่าน แฟนมวยทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ